คนหน้าตาดีขี้เหม็นทุกคน อยากดีมีจนทุกทุกคนขี้เหม็นเหมือนกัน ล้วนมีขี้ไข้ขี้มูกขี้หูขี้ตาขี้ฟัน อุตภิษถึงมีรูปงาม ใครเลยอยากจะดอมดม
สวัสดีค่ะ สุมเฮาซิมาเล่นเกมเป่าฮูดดากกติกาเกมนี้ เดี๋ยวซิให้แบ่งทีมเป็นสองทีมส่งตัวแทนมาเป่ายิ่งฉุบกันใครชนะก็เอานิ้วรูดดากพูดเสร็จปุ๊บเอาให้ผู้ที่แพ้ดม ถ้าผู้ที่แพ้โอ๊ยบ่ไหวเหม็นสามารถ tag team เปลี่ยนให้มาดมแทนเขาได้ เราจะเป่ายิงฉุบห้าครั้งแล้วก็ชนะสามในห้าสำหรับผู้ที่แพ้เดี๋ยวต้องเจอกับปรมาจารย์ด้านฮูดดากชื่อว่ามิสเตอร์เดย์บางไซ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  เอาไปไหน
ออกก่อน แม่ยก
จะลงมาเขาเป็นรอบ
ผมปรมาจารย์ หัตถ์พระเจ้า หัตถ์ยมทูต แล้วก็เคยเป็นหัตถ์เยอรมันด้วยตอนแปดขวบตอนนั้นคันมากเลยเป็นตุ่ม นี่ว่าช่วยตบมุกหน่อยต่อก็ได้ไม่ต้องตบ
ไม่อยากตบมุก
ทำไม
อยากตบมึงอะเจอมันพูดดากแล้ว
แมน
แค่มายืนใกล้ๆโอ้อย่าว่าแต่กินดากเลย
แมน
แค่กินยาเส้นนี่ก็หึงแล้ว
ข้าจะมาเล่าประวัติย่อให้ฟัง ตอนนั้นข้า
ทำอะไรทำอะไร
ย่อ
เราแบบย่อไง โคตรน่าโดนเลย
ต่อไปที่มาโอนอยออกมาโอนอยออกโอนอยออกเออ
โอ้พี่น้อง
อ่ะไอ้ต้ากับไอ้ไตคู่กันเด้อไอ้ก้องกับบึกคู่กัน เพื่อไม่ให้การไปเสียเวลา เดี๋ยวเราไปพูดดากรอบแรกกันโลดไป
ไป โชว์โชว์ได้โชว์ร้องเพลงเต้น
ร้องเพลง
โอ้บอสตั้งแต่ลิซ่า
เอาหนึ่งสองสามเจรามาเนรามาเนรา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 มิราราจินมันเฮจินมันเฮเย่เย่เย่ เอ้า
โยนมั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 นโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
มันกลายเป็นแขกแล้วไอ้สัส
เดี๋ยวให้ตกลงกันผู้ใดสิเป่ายิงฉุบเป็นผู้แรกอ่าอย่าลืมเด้อผู้ใดก็ไหวแท็กทีมมูให้มาเป่ายิงฉุบเพิ่มลง
แม่แล้ว
ตกลงแม่ผู้ใด
โอ้ยไอ้เด็กเหี้ยเอ้าเขาบอกให้ตกลงไอ้สัตว์นี่ดันกูไปก่อนเลย
นี่ตกลงมาแล้วเมื่อกี้กระซิบผมว่าเออพี่ไหนพี่ก่อนไหน
ทีมมึงอะไว้ไว้หน่อยไอ้
เนี่ยไปพี่ไป
ไอ้เปาปะ
มาเป่ายิงฉุบกัน ผู้ใดเป็นคนแพ้ชนะ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
จบจบ
เฮ้ ไป แล้วตอนจุ๊บล้วงมั้ยล้วงมั้ย
เขาไม่ได้ล้วงเขาใส่เลย
เฮ้ย
เขาวนใช่ไหม
เมียว่าอาบน้ำแต่เมื่อวานเลย กินมาตรงนี้เลย
โอ้โห
เฮ้ยยังไงต้องสู้มันเดี๋ยวเราแพ้ เฮ้ยสู้สู้มันเออ มาเอาไป
ไปปะไปปะ
ไหว
ไปปะ
ไหวมันก้าวไปหน้าจะก้าวหลังนี่
เอายิงยาว
ปากกระเป๋ายิง
ฉุบ
ว้า ว้า
อย่างไรเราก็ได้
ล้วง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 
เฮ้ยจะไปไหน
เฮ้ย
ไปไม่ได้
มาเร็วๆพร้อมแล้ว
เร็วเร็ว
ดูดิหมัดใครจะหนักกว่ากัน
โอ้ไม่ไม่เน้น
อย่าทำอย่างนี้ไม่ฟ้ากับใคร เข้าใจ ไหม
ไงล่ะไงล่ะ เฮ้ย
ตายแล้วเป็นตั้งแต่อาการเป็นตั้งแต่
เฮ้ยชนะน็อกแล้วมั้งเนี่ย ชนะไปเลยเปล่า ชนะแล้ว
ซึ้งใจเลย
บอกไว้ก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่โดนคนลูด ตูดเอามาป้ายจมูกเป็นครั้งแรกที่เคยโดน ทีแรกก็คิดว่ามันคงเหม็นก็เหม็นวูบเดียว
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแม่งเหม็นแต่ว่า ความที่ไม่ได้คาดคิดคือแม่งเหม็นติดจมูกแม่งเหม็นติดจมูกแม่งเหม็นติดจมูกแม่งไม่หายเลยเว้ย ไอ้สัตว์ ไอเด็กเหี้ย นะกำลังมันเลยไหวเปล่า
มาตอนนี้
ไหวเปล่า
อะไร
ขอพี่พักบ้าง
เอ้า
เอ้ยไป
มา
ไปก่อน
ตอนนี้เสมอ
ไม่เห็นพี่มึงไหนสายมึงไม่เห็นเหรอกล้าเหรอ
ต่อชนะสาย
กล้าเหรอ
ตอนนี้เสมอหนึ่งหนึ่งเท่ากันได้ดิมา
เบาจัดไป
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
จัดไป อันนี้ลงยากหน่อยรู้ตูดอยู่ลึก
โอ้ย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 
เขาไม่รู้ไม่แย่
อ่า
โอ้โห
ไปจัดการเหี้ยจับฉับเลย
โอ้โหกูจะวอกแทน
อืมปากไป
ไหวไหม
โอ้ยไหว ได้ก็ไหวแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบฉุบฉุบ
Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli mär...
เอาละมึงเอาละมึงพี่มึงยังล่วงเลย
ขอให้โชคดี
เออมามาขอหน่อย
เฮ้ยอย่ามันหายเลย
ลงมาไปลงมา
หัวใจก่อน
แค่เพื่อน
มาแล้ว
เอากิ๊ก
หน้าแดงเลย
ไม่ไม่ออกไม่ไม่ออก
เฮ้ยแพ้แล้ว
กูยังไม่ได้แท็กไปก่อนเลย
ยอมแพ้เรียกสู้ยอมเปล่า
เฮ้ยไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมนะเปล่าลุย
เอ้ย
แก้แค้น
เออ
สัตว์เหม็นนัก
อ่าอันนี้
ดากดากเหม็นนักเหรอ
ติดนักเหรอยี่ติดเนี่ย
มา
อ่ะ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อะไรพี่อะไร
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
มา
แพ้เหรอแพ้เหรอแพ้เหรอเออสู้เขาสู้เขาไม่ต้องร้องเราเคยโดนมาแล้ว
โอ้โหมีโยกด้วย
เอา
ก็มันลอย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 ลองไปก็มันลอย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 
ไม่เป็นไรที่มันชินแล้วเราชินแล้ว
มาแล้ว
เหมือนมีคนเตะเตะจมูก
ไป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 
เห็นไหมดมไปแล้วต้องยกนิ้วให้มัน
สรุปแล้วเด้อทีมที่แพ้คือทีมพี่ตาและไตไตเจอกับมิสเตอร์เดย์บางทรายไปนะ
แล้วกูเจอกับปรมาจารย์
คุณเจ้าตกลงเด้อใครที่มาเจอกับมิสเตอร์เดย์บางทรายปรมาจารย์ด้านฮูดับ
ยอมแพ้ไหม
ยอมยอม
ขนาดเยี่ยนั่นยังไม่ไหวเลย
อะไรล่ะเฮ้ยยอมไม่ได้สู้ดิ
ไอ้เหี้ยนี่เคยมีประวัติด้วย
วานนั้นไปซื้อเพาะแล้วก็โดดขึ้นรถไปกูไปถึงตลาดเกียงไกรบอกกล้องเดี๋ยวกูมานะไปไหนอ๋อกูไปเข้าห้องน้ำเขาไปเลยดิ่งดิ่งดิ่งไปถึงเขาเสร็จแล้วเขาออกมาอุ้ยกล้องไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไปห้องน้ำอ่ะไอ้เหี้ยเกือบไม่ทันถอนเกงปั๊บแม่งก็พุ่งชนฝาเลย
ยอมแพ้ครับ
พอได้ ต้องมาเจอกับปรมาจารย์
ฮะอะไรนะไอ้ไตเหรอโอ้สุดยอดไป
ไงผักมันเลยเอาจุดนะอ่ะ เป่า
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยา โอเคชนะเอ้ยโอ้โห
เอามันให้หมอบ
ใช่โอ้ นี่ อ่ะ
เป็นจังไง
เอาใหม่รอบใหม่
เออ จะล้มก็ล้มมาทางนี้ดิเดี๋ยวได้ช่วยรับ
ล้มมันจะไม่มีใครช่วยนะ
กินนัวเหมือนกันนะเราออกมา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยอดโอ้ จะไปเดี๋ยวเอาสองนิ้วนะ
ลึกลึกลึกเลยปาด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 ลุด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 ปาดปาด
สองนิ้วเลยเนี่ย
นิ้วเลยแหย่เข้าไปในรูจมูกเลย
ไป ไปไหนเอายังไงกัน
ไปไป
ไป
มา
มา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบชุบชุบ
เจอปรมาจารย์
ไม่ถอยเลย
ปรมาจารย์ นิ้วยมทูต
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
ช้าเลยไง
นัดเลยเหรอ
ดีนะกูไม่โดน
ไปยัง
ไปยัง
ไปบ่
มันไปยัง
ไปบ่
ร้องไห้เลย
ตายไม่ขอโทษ
พี่โชว์พี่โชว์ห้ามือนี่
มา
มา
มิติใหม่นิดนึงอ่ะ
มึงจะมาแก้แค้นให้น้องกู
เออ
มึงเล่นแล้วน้องกูออกเลย
มึงจะออกอะไร
กูจะออกกันไกล
ดีกูจะออกกระดาษ
ได้
อ่ะ
ยิงยาว
ปากกระเป๋ายิงชุบชุบชุบ
มึงจะออกอะไร
กูจะออกกันไกล
ดีกูจะออกกระดาษ
บอกจะออกกระดาษไง ก็ไหนบอกจะออกกันไกลอ่ะ
อยากพูดมากถึงเวลาแล้ว เฮ้ยไปไหน อยู่นี่เฉยมีหน้าที่อยู่นี่เฉย
เชิญเลยครับอาจารย์
ปิดปากคุณได้ก็จะ ปิดปาก
คนหน้าตาดีขี้เหม็นทุกคน อยากดีมีจนทุกทุกคนขี้เหม็นเหมือนกัน
มันจะมามีกลิ่นเส้นนิด
ไม่เอาไปไปไป ไปได้ไปก็ได้
เจ้าซีแท็กทีมเปลี่ยนบล็อก
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ไปสองรอบอ่ะ ไม่สองรอบนะดูผมนี่มันเกี่ยวกับพวกแล้วอ่ะ
เออ
เนี่ยจริงมึงก็บอกว่าชนะสิ
เออรอบนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ
คราวนี้มึงจะออกอะไร กูจะออกกรรไกร ดีเดี๋ยวกูจะออกค้อน จะได้ชนะมึง
อ่ะ
ยังยิงยาวแล้วกระเป๋ายิงจบ กระเป๋ายิงจบ ยาวแล้วกระเป๋ายิงจบจบจบ
มา
ไปพี่จ้าเอาหนัก
เฮ้ยทำแย่จัง
โอ้ยเฮีย
ทำไมกี่ผู้กี่ผู้
เอาไปแล้ว
ลงงานจัง เฮ้ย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 
ไปไกลกู เฮียไกลออกบ้านเนี่ย เป็นอะไรที่อะไรล้มเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้แชมป์เราก็เสียส่งไปแล้ว
สังเกต
อ่ะเดี๋ยวให้เล่นแบบใหม่ เดี๋ยวเราจะหานิ้ว หาดาบแล้วก็หาผู้ดม
อ่าเราจะหาคนดม
โอ้ย
จะให้
เอานิ้วไปลูดตูดคนอื่น
เออเริ่มต้น
อันนี้อันนี้คือ
นิ้วอ่าแม่นี่คือนิ้ว
นิ้ว
โอ้โหเหี้ย
อ่ะหาดาบ
ตูดใครก็ได้ยังตูดไอ้เหี้ยต้าแล้วล้วงไปเจอขี้
บึ้งโอ้โห
มา
ใครโดน ใครโดน
หาคนโดนหน่อยดิ
มานี่ล่ะ
หาคนโดนหน่อย
เป็นกูเลยเป็นกูเลย
ไอเดไอเด
อย่าเพิ่งเปิด
เดเดเด
อ่านดิกูก่อน
ไอเด เด ไอเด ไอเดมึงยืนรอเลย
เออ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เนี่ย
ไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำมีคนจมน้ำ
ไม่ต้องตกน้ำ
ไปไป
ปล่อยไหม
ไปไป
เสียพี่เดชแล้ว
จับนิ้ว
คนจับเมื่อกี้ยังโดนสภาพ ไป
อ่ะเดี๋ยวเบิก
อ่ะนิ้วเบิกเอาอย่างไง
ไตไต
ไหน
กล้องมั่งไอ้กล้อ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 ง
นี่ไงกูว่าล้วงไปแล้วไงเมื่อกี้เหี้ยเดย์อีกแล้ว
พี่ก้อง
ตูดน้องไม่เป็นไรหรอกก้อง
ร่วงเลย
เฮ้ยเอ้ยขอให้มันรู้ไม่ให้มันตี
ห้านิ้วเลย
เฮ้ยบึกล้วงนานหน่อย
โอ๊ยบึก โอ๊ยบึก บึกไอ้เหี้ย
ไปขอโทษนะพี่มันเปียกด้วย
ไม่มีอะไรใช่ไหมน้อง
เปียก เปียกนะเหงื่อออกก็เหรอ
ตัวแย่ลงน้ำ
อ้าวหัวได้เหรอ
โอ้ยเวร
นิ้วขอกูล้วงมั่งเถอะ
นิ้วนิ้วไอเดย์
โอ้โหปากตูดแน่
โคตรสัตว์โอ้ยเป็นตูดใครนี่โคตรตัวยเลย
มาเดี๋ยวกูจับให้เลย อย่าเป็นกูเองแล้วกันนะ ตูดไอ้จักตูดไอ้จักตูดไอ้จัก
เป็นตูดใครนี่โคตรตัวยเลย
มาเดี๋ยว
มาสิจ้า
ใครจะได้ดมไอ้จัก
ดมดักนะขอคนนะ
มานี่
เหมือนไม่เต็มใจเลย
อุ้ยอุ้ยอย่างง้อย
ไอ้เจ๊ยังปากไอ้เหี้ยแป๊บเดียว
ยังไม่ได้ลูกเลย
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เจ๊อ้าวโอ้ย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 เชี่ยนิ้วโคตรสาก
ไม่มีอะไรใช่ไหม
มาบอก
มาไหมเอาแต่ไปที่ไหน
เฮ้ยตื่น
ไปเลย
มานี่ประจำที่
ไปอาบน้ำ
นิ้วใคร นิ้วกล้อง
เอานิ้วกูแล้วมึงมา
คนสอง
กูไม่รู้เลยลุ้นคนดมเนี่ยแหละ
อย่าเป็นไอเดย์นะมึง
พี่เดย์ โอ้โห
โอ้ยเหี้ย อย่าเป็นชื่อกูเลย
แต่อย่าไปชื่อผมเหมือนกัน
อย่าเป็นชื่อกูเลย
อย่าหลวมอย่างนั้นดิ
ล้วงเองเอง
ไอ้สันเฮ้ยโรคจิตปะเนี่ย
เอาเลยพี่เอา
ล้วงลึกๆแย่ไปไปแล้วยังดี
ต้องดมเองอ่ะ
แน่
โอ้โหไอ้เหี้ยกูคิดสภาพตอนมันไปขี้ที่ตลาดเนี่ย
ลึกนะ
โอ๊ยโอ๊ยสัตว์ โอ๊ยโอ๊ยสัตว์โอ๊ยเฮ้ยสัตว์
อุ้ยเจ็บแย่ไม่ได้รู้อะไร
ดม
เร็วหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
ป้ายเลย
ปาดเลยปาดเลย ไปแล้วไปแล้ว
โดนกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จบไปแล้วกับเกมเป่าฮูดดากสำหรับพวกเรา มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
หาอาบมงอาบน้ำล้างจมูกจมูก
ใครแม่งมา ไปอ่ะ
สภาพ
โอ้ล้างนิ้วล้างมือก่อนไอ้เหี้ย
ไปพี่ตาจ้า ฟังชุบกับผมอีกรอบไหม
โอ้ย
มีคำถามส่วนตัวใครเหม็นสุด
ไอ้เหี้ยบึก มึงลองไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วช่วยจับล็อก
งู งูผมไปเดียวคนที่เหี้ยเลย
ถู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  อ่าคุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกมครับผมนี่เลยครับ บันทึกลับสามก๊ก Origins
บันทึกลับสามก๊ก Origins
ก็จะเป็นภาคต่อจากเกมบันทึกลับสามก๊กซึ่งเป็นเกมมือถือ Card RPG แนววางแผนกลยุทธ์ ปฏิวัติเกมมือถือ Card RPG แนววางแผนรูปแบบเดิมๆก็ดัดแปลงเนื้อเรื่องมาจากนิยายสามก๊ก อ่าซึ่งในเกมนี้นะครับเราจะได้วางกลยุทธ์ในการจัดทัพแบบใหม่ สี่คูณสี่ ช่องนะครับลืมเกมแนววางแผนแบบเก่าไปได้เลยนะครับในเกมมีขุนพลชื่อดังจากยุคสามก๊กกว่าหนึ่งร้อยตัวละครมีขุนพลหกประเภทได้แก่พลโล่พลอาชาหนักพลอาชาเบาพลธนูพลทหารราบกุนซืออ่าและยังสามารถจัดตำแหน่งทัพได้สิบหกตำแหน่งผู้เล่นสามารถ mix and match ตำแหน่งการจัดวางเพื่อจัดทีมที่ดีที่สุดและเอาชนะคู่ต่อสู้และยังมีการผนวกหรือ combo สามสิบสอง รูปแบบหากมีผู้กล้าที่กำหนดอยู่ในทีมจะได้รับ buff พิเศษทำให้วางกลยุทธ์ในการต่อสู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด อ่ะมาเดี๋ยว มาลองเล่นกันดูเลยนะครับผมอ่ามา ก็มาดิน้อง ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดีมาดี ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไป เอ้ยชนะไรที่ตินะครับ แน่นอน ขุนพลเราแน่อยู่แล้วโอ้อย่างมันโอเคพักก่อนอ่ะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรม จี วี จี ก็คือกิจกรรมมหาสงครามใต้ล่าผู้กล้าจากสี่อาณาจักรจะร่วมต่อสู้กันเพื่อความเป็นใหญ่ในใต้ล่ามาสัมผัสประสบการณ์อันน่าตื่นตาตื่นใจและผู้ที่ชนะจะได้รับของรางวัลจำนวนมากไปครอบครองในบันทึกลับสามก๊ก Origin วางกลยุทธ์สู้ศึกพิชิตแดนสามก๊ก อ่าก็เดี๋ยวขอเชิญคุณผู้ชมนะครับมาเล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับกับเกมบันทึกลับสามก๊ก Origin ครับผมสามารถโหลดได้เลยครับหรือง่ายๆครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วมาเล่นด้วยกันนะครับผมอ่ามา นี่เล่นต่อเลย ไป เดี๋ยวไปเกณฑ์พลก่อน
บันทึกลับสามก๊ก Origins ดาวน์โหลดเลย